สวัสดีครับ ผมนายนิกร Ampapirom นะครับรหัสพนักงาน 551819ครับพี่ผู้ฝึกสอนคุณพิชยาเกมหายุงนะครับ ผมดูแลโครงการเดอะแลก3นะครับ แล้วก็ หัวข้อการตรวจสอบวันนี้เป็น Wi27 ครับงาน ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับสำหรับของเรานะครับจะเป็น Type T Type S นะครับจะเป็นบ้านแฝดนะครับชั้นเดียวนะครับเป็น type เล็กสุดนะครับเราก็จะดูตามแบบนะครับตัวนี้ นะครับว่าจะมีติดอุปกรณ์ หลอดไฟสวิตช์ปลั๊กนะครับแล้วก็ <coughs> บล็อกทำน้ำอุ่นนะครับบล็อกแอร์นะครับเราดูทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจาก ด้านนอกก่อนเลยนะครับหน้าโรงรถ นะครับโรงรถตัวนี้จะเป็นหลอด LED นะครับอันนี้ LED นะครับจะมีหนึ่งหลอดครับสำหรับโรงรถอันนี้ถูกต้องตามแบบนะครับถัดมาส่วนหน้าบ้าน จะมีโคมกิ่งนะครับโคมกิ่งดำตัวนี้ นะครับอันนี้ หนึ่งหลอดหนึ่งชุดนะครับตัวนี้แล้วก็ ด้าน หน้าบ้านนะครับจะมี LED หนึ่งชุด นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับติดครบนะครับถูกต้องตามแบบนะครับถัดมาดูด้านใน นะครับด้านใน ตอนนี้ดาวไลท์ห้องโถง 1 2 3 4 5 7 8 9 10 หลอดนะครับเราจะนับ ดูนะครับครบ10หลอดไหมอันนี้ก็ครบ10หลอดนะครับจะเป็นหลอดดาวไลท์นะครับดาวไลท์ ตัวนี้จะเป็นดาวไลท์นะครับ10หลอดอันนี้ครบนะครับถือว่าครบนะครับ ถัดมา เอาผมขอเอาส่วนของหลอดก่อนเนาะจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีห้องเอาห้องนอนใหญ่ก่อน ห้องนอนใหญ่เนี่ย จะมีอยู่5หลอดนะครับ จะมี4เนี่ยสำหรับตรงบริเวณห้องนอนแล้วก็หน้าห้องน้ำครับหน้าน้ำ1หลอด นะครับเป็นดาวไลท์ครับอันนี้โอเคนะครับอันนี้ถือว่าครบนะครับ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็เป็น LED นะครับตัวนี้ อันนี้ก็โอเคครับมีอยู่1หลอดเหมือนกันนะครับ ถัดมา ห้องนอนด้านหลัง <coughs> ห้องนอนด้านหลังนะครับ จะมีอยู่2หลอดนะครับสวิตช์คุม1ตัว นะครับอันนี้ครบ2หลอด ก็จะมีสวิตช์คุมตัวนึง นะครับอันนี้ถูกนะครับแล้วก็ ถัดมา เอาห้องครัว ห้องครัวของเราจะมี2หลอดสวิตช์คุมตัวเดียวนะครับ2หลอด นะครับ นี่โอเคนะครับ สวิตช์คุมตัวหนึ่งนะครับแล้วตู้โหลดก็จะมีตู้โหลด อยู่ในห้องครัวนะครับจุดหนึ่ง มีอยู่ชุดหนึ่งตัวนี้นะครับ ครับตัวนี้ อุปกรณ์ตู้นี้มันเป็นตู้ครบชุดมาแล้วครับนี่ นะครับก็จะมีแสงสว่าง2นะครับ ปลั๊ก เต้ารับนะครับแบ่งเป็น2แล้วลูก16แล้วก็แอร์4ตัวเป็นลูก20ทั้งหมดเลย แล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ32อันนี้นะครับถูกนะครับ ตัวเมนใหญ่50แล้วก็ตัวกันดูดนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคนะครับ ความสูง มัน2 เมตรหลังตู้ นะครับตัวนี้2 เมตรหลังตู้ อันนี้เมตร99 เซนก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ครับตัวนี้เซนหนึ่ง นะครับแล้วก็ เราจะดูสุ่มเรื่อง ความสูง นะครับของพวก สวิตช์แล้วก็เตารับนะครับ เอาชุดนี้ ชุดนี้ นะครับ ความสูงตามแบบของเราเลยอยู่ที่30เป็น center นะครับ30เป็น center นะครับระยะห่างของบล็อกต่อบล็อก15 เซน นะครับ15 เซน อันนี้ยังไม่ถึง15ดีเท่าไหร่14 เซน นะครับบล็อกที่2นะครับอันนี้14 เซน นะครับ อันนี้ก็ จะได้ครับคาดเคลื่อนนิดหน่อย ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนสวิตช์ความสูงสวิตช์ตัวนี้ อยู่ที่เมตรยี่ นะครับอยู่ที่เมตรยี่ นี้ เลยมานิดหน่อยเมตรสิบเท่าไหร่19ครึ่งเมตรยี่ก็ใกล้เคียงครับตอนนี้ถือว่าโอเค นะครับ ก็ เราก็จะมาสุ่มดูสักห้องหนึ่งห้องนอนด้านหน้า ห้องนอนด้านหน้า ตัวนี้ก็ได้ตัวความสูง นะครับความสูง นี่30 เซนนะครับ ต้องนะตัวนี้ แล้วก็ตัว สวิตช์ ตัวนี้คุมในแบบมันคุมอยู่2ตัวนะครับมี2ตัวนั่งนั้นหลอดหนึ่งแล้วก็ ตัว ตรงที่นอน นะครับที่นอนนี่ไอ้4หลอด นะครับอันนี้ประมาณเมตร21 เซน โอเคครับจะถือว่าใช้ได้ครับ คาดเคลื่อนประมาณเซนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหลังบ้าน นะครับมันจะมีส่วนของหลังบ้านด้วยหลังบ้านก็จะเป็น ตัว โฟม ซาลาเปา นะครับหนึ่งชุดนะครับ ด้านหลังบ้าน อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ติดครบนะครับ แล้วก็ หลังบ้านก็จะมี ปลั๊กกันน้ำนะครับหนึ่งชุด นะครับตัวนี้ โอเคนะครับติดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีของลงรถอีกหนึ่งชุดนะครับ มีของลงรถ หนึ่งชุดนะครับ จากนั้น ตัวนี้ มันก็ติด ครบนะครับ โอเคอันนี้ใช้ได้ครับ ก็ สำหรับ WI 27 นี้นะครับ งานติดตั้งไฟฟ้า ก็มีเท่านี้ครับโดยรวม นะครับ สรุปแล้วโดยรวมเนี่ยคือค่อนข้างที่จะโอเคครับถูกต้องตามแบบนะครับ แล้วก็ครบทุกจุดนะครับสำหรับผมก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ